สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาลองชิมนี่ ข้าวสำเร็จรูปนะคะ ที่เขาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มันแช่แข็งไว้ อันนี้เราเอามาอุ่นใช้เวลา หก นาที เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าอร่อยไหม พอดีมันลดราคานะ เหลือกล่องละ สิบ โครนเหลือ สิบห้า โครนนี่แหละ เป็นเอ่ออันนี้แกงไก่ แกงแดงไก่ ชิมดูซิอร่อยไหม เอาไว้แบบแก้ขัดบางวันที่แบบไม่อยากทำกับข้าว เหนื่อยเมื่อคืนปาร์ตี้ดึกก็เลยแบบ จัดการแบบนี้เลย อืม รสชาติหอมเครื่องเทศนะ แต่ เหมือนจะหวานไปนิดนึง ออกหวาน อืม แต่หอม หอมเครื่องแกง อืม ไก่ก็จะเป็นแบบชิ้นๆอย่างนี้เลย อืม กินแบบพออิ่มเนาะเนี่ย อืม อิ่มแบบพอดีพอดีอะแต่ไม่อิ่มแบบเยอะหรอก ก็ดีไม่ต้องกินเยอะ กินแค่แบบกล่องหนึ่งพอ อืม อืม แก้ขัดได้ดีมากๆอะ อืม เมื่อคืน ไปปาร์ตี้กลับมาดึก กว่าจะได้นอนตีสามมั้ง เหนื่อยไม่มีแรงทำกับข้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นตีสี่ไปทำงาน อร่อยอยู่นะ อืม รสชาติอร่อย ใช้ได้เลย อืม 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 ดูไว้เนาะ อืม อร่อย อร่อย แต่แบบหวานไปนิดนึง อืม อืม มีอีกกล่องนึง อันนี้ไว้ เอาไว้ให้สามีกิน อันนี้พะแนง ซื้อมาสองอย่าง สามีบอกฉันจะกินพะแนง โอเค ฉันให้เธอเลือก ให้สิทธิ์เธอก่อน อืม นางที่หนึ่ง เราต้องให้นางเลือก อืม อืม อร่อย อืม อืม ราดน้ำ อืม อืม สำหรับใครที่แบบว่า มาเที่ยวเมืองไทยคิดถึงอาหารไทยนะ อืม ปกติแล้วบางครั้งก็กล่องแค่แบบ ยี่สิบโคน ยี่สิบเจ็ดโคนอะไรเงี้ย แต่บางครั้งเนี่ย แต่เนี้ยซื้อมาตอนมันลดราคา ถ้าจำไม่ผิดประมาณสิบโคนเองที่เนตโต้ อืม วันนั้นซื้อมาสี่กล่อง ซื้อมาเก็บไว้แบบ ในตู้แช่แข็ง อืม อร่อยอร่อย ขอตัวกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ